สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับห้องเรียนป .2 ครูนิดาเช่นเคยค่ะ วิชาภาษาไทยวันนี้เรื่องไก่แจ้แซ่เสียงเช่นเคยค่ะ วันนี้คุณครูนิดาจะพาเด็กๆนำคำที่ได้จากการอ่านบทไก่แจ้เมื่อวาน มาแต่งเป็นกลอนบทใหม่กันนะคะ ส่วนจะมีคำว่าอะไรกันบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
มีคำว่าขันแส้กระชั้นเสียง โก่งคอเรื่อยร้อง และคำว่าสองสำเนียงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ ขันแส้ ขันแส้เสียงไก่ขัน ต่างขยันในหน้าที่ หมั่นเพียรทำความดี แบบอย่างนี้จงจดจำ กระชั้นเสียง กระชากกระชั้นเสียง เป็นสำเนียง ไม่ควรทำ วาจาไพเราะนำ ทุกถ้อยคำประทับใจ โก่งคอ โก่งคอจนตัวโก่ง พูดผางโผงจงเลี่ยงไป อ่อนหวานคนรักใคร่ พูดนิ่มนวลชวนชื่นชม เรื่อยร้อง เรื่อยร้องทำนองเพราะ แสนเสนาะสร้างสุขสม ฝึกใจให้รื่นรม น้อมนิยมแต่สิ่งดี เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้เรียนเรื่องไก่แจ้แซ่เสียงกันไปแล้ว ทีนี้ให้เด็กๆบอกข้อคิดที่ได้จากบทดอกสร้อยสุภาษิตไก่แจ้นะคะ ว่าเด็กๆได้ข้อคิดอะไรในบทดอกสร้อยบทนี้นะคะ แล้วเขียนลงในสมุดนะคะ เขียนเป็นตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงามค่ะ